แมทโพสต์ชี้เป้าทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย แท้จริงคือคนนี้ ต้องบอกเลยว่าชื่อของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ เท่ากับทัวร์ลงตลอด ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นดราม่า มีคนแขวะ มีคนแซะต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเจอมรสุมข่าวมือที่สาม ขณะเดียวกันก็มีคนออกมาปกป้องเธอและให้กำลังใจเธออย่างมากมายเช่นกัน ล่าสุดแมท ภีรนีย์ขอเกาะกระแสเพลงฮิต ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย พร้อมโพสต์ภาพอวดลุคสวยสดใส สาดออร่าท้าแดด พร้อมระบุแคปชั่นว่า ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย ตัวจริงอยู่นี่ค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆ